นี่คือนะคะเพี้ยงหรือวุ้นในกระบอกไม้ไผ่นะคะ อันนี้ก็คือแบบ นี่นะคะ จะเป็นใสๆแบบนี้ นะ มันจะไม่มีรสชาตินะคะ ไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติแล้วเดี๋ยวเราจะนำมา ทำอาหารต่อเลยนะคะ เพี้ยงนะคะ อมเพี้ยงอมเพี้ยง วันนี้จะยำใส่หมูนะคะ ก็จะใส่ไม่เยอะก็จะมีนะคะ ตามน้ำพริก ใส่ตะไคร้ใส่หมูใส่พริกลงไปนะคะ พริกกระเทียม เหมือนเราตำน้ำพริกปกติเลยนะคะ ก็มีพริกแห้งอาจจะใส่พริกแห้งก็ได้นะคะ หอมแดงนิดนึง แล้วก็ตามด้วย กะปิแล้วก็น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ ถ้าใครที่ไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ ใส่น้ำปลาร้านิดนึง อันนี้จะตำแบบไม่ละเอียดมากแบบ พอหยาบๆนะคะ ประมาณนี้ เราจะยำใส่หมูนะคะ เราก็ ใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ นิดเดียวว่าเดี๋ยวเราจะเอาพริกมาผัด ใส่พริกที่ตำไว้นะคะ ใส่พริกมาผัดไว้ นำหมูบดลงมาผัดนะคะ เราต้องผัดให้หมูสุกก่อนนะ เพราะว่าเพี้ยงนี่เขาโดนความร้อนแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็สุกแล้ว นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเขายำใส่ปลาเนี่ย เขาจะนำเพี้ยงมา ลวกน้ำนะคะ ลวกกับน้ำร้อนให้สุกก่อน แต่อันนี้คือเรามาผัด นะคะ ยำใส่หมูนี่คือเอามาผัดในกระทะ ดังนั้นก็เราจะไม่นำมาลวก ก็คือเราจะ เอาใส่ทีเดียวเลยนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไป ตามด้วยเจ้านี่ค่ะ เพี้ยงหรือวุ้นในกระบอกไม้ไผ่ของเรานะคะ เทลงไปเลย นี่นะคะ มันเขาก็จะเหมือนคล้ายๆเยลลี่นะคะ คล้ายๆเยลลี่ผสมกับวุ้น มันจะไม่หนึบมากเหมือนเยลลี่ แต่ว่ามันก็จะนะคะ เหมือนกินวุ้นนะคะ แล้ว มันก็เหมือนกับว่าเราทานวุ้นเส้นนะคะ รสชาติจะประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วนะคะ ต้มต่อไปอีกนิดนึงนะคะ จนน้ำเดือดไปทั่วเลย ก็คือเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ ก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ เติมผงปรุงรสซีอิ๊วน้ำปลานิดนึงนะคะ ก็เสร็จแล้วเราก็ใส่ ต้นหอมผักชีต้นหอมโรยหน้านะคะ ก็คือเสร็จ อันนี้สีจะไม่ค่อยได้เพราะว่าจอยใช้พริกดิบนะคะ ก็ถ้าใช้พริกแห้งเนี่ยน้ำก็จะเป็นสีแดงแล้วจะดูน่ากินมากกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลย นี่ค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่คือยำใส่หมูนะคะ ก็ไปรวนแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าบางบ้านนะคะ ที่ถามเขาที่เขากินนะบางบ้านเขาก็ทำเหมือนแบบเป็นยำวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยแบบบีบมะนาวใส่ นะคะ อีกแบบนึงก็อาจจะยำใส่ปลานะคะ เหมือนเรากินน้ำพริกปลาแล้วก็เราเพี้ยงลงไปผสม แล้วเราก็ใส่ พวกมะเขือซอยมะเขือใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนยำยอดมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องลองไปทำทานดูค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ